เสียงทุ้มลึกชวนขนหัวลุกฮัมอยู่ระหว่างหูทั้งสองข้างของเธอ มันดังขึ้น จนทำให้เธอตัดสินใจยันตัวลุกขึ้นจากเตียง แต่เธอทำไม่ได้ เธอขยับไม่ได้เลย ไม่แม้แต่จะกระดิกนิ้ว หรือเคล้นเสียงเล็กๆให้เล็ดลอดออกมา เธอเริ่มได้ยินเสียงมากมาย กระซิบกระซาบรอบตัวเธอหน้าอกของเธอค่อยๆจมลงด้วยแรงกดอย่างกระทันหันจนติดอยู่กับเตียง ลมหายใจเร่งความเร็วขึ้นแข่งกับหัวใจที่เต้นระรัว ทั้งเสียงฮัม เสียงกระซิบ ทั้งแรงกด เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่มันก็ไม่ได้ผล มันเป็นเพียงเสียงสะท้อนที่อยู่ในความคิดของเธอเท่านั้น ทันใดนั้นก็เกิดเสียงหวีดหัวเราะแหลม เธอฝืนลืมตาที่หนักอึ้ง แล้วพบกับผู้หญิงที่ผมยาวหนา ปกคลุมใบหน้าราวกับวิญญาณร้าย นางหัวเราะและกดหน้าอกลงแรงเสียจนลมหายใจของเธอขาดห้วงในชั่วขณะ ในขณะที่เอาใบหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยแรงดิ้นเฮือกสุดท้าย แรงกดบนหน้าอกของเธอก็หายไป เสียงฮัมเงียบลงแล้ว และเธอก็สามารถขยับและลืมตาได้ในที่สุด มันเป็นฝันร้ายหรือเปล่า แต่ดวงตาของเธอก็เปิดอยู่ และรู้ตัวว่าไม่ได้กำลังหลับ หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกันนี้ คุณคงจะรู้แล้วว่าเรากำลังหมายถึงอะไร Sleep Paralysis หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า โอลด์แฮกซินโดรม ในญี่ปุ่นเองก็เรียกสถานการณ์ในลักษณะเดียวกันที่อธิบายมานี้ว่าคานาบาชิ ซึ่งเชื่อกันว่าผีจะเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ทำให้ขยับไม่ได้ และที่ประเทศไทยเองก็เรียกว่าผีอำ รวมถึงยังมีเรื่องเล่าและเรื่องราวของ Sleep Paralysis นี้ในอีกหลายวัฒนธรรมจนนับไม่ถ้วน และจริงๆแล้วมันคือศาสตร์มืดและวิญญาณร้ายที่มาหลอกหลอนทุกครั้งที่คุณหลับตาหรือไม่ แล้วมันคืออะไรกันแน่หากจะอธิบายสั้นๆแล้ว มันก็คือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกับกำลังตื่นอยู่ แต่ร่างกายของคุณนั้นยังอยู่นิ่งและแข็งทื่อ หากคุณเคยดูหนังเรื่อง Awake มันก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน เว้นแต่เน้นที่การเจ็บปวดทางด้านอารมณ์และจิตใจมากกว่าทางด้านร่างกาย หรือเรียกง่ายๆก็คือ เหมือนคุณตื่นระหว่างที่คุณตายอยู่นั่นเอง ในบางกรณีคุณสามารถลืมตาได้ แต่นั่นก็เหมือนจะเป็นส่วนเดียวในร่างกายที่ทำงาน โดยที่ส่วนอื่นๆยังคงแข็งทื่อ และหากคุณคิดว่าตัวเองกำลังฝันร้าย คุณก็คิดผิด เพราะมันต่างกันมากทีเดียว เนื่องจากคุณรู้สึกตัวและรับรู้สิ่งรอบข้าง ตรงกันข้ามกับเวลาที่คุณเข้าไปท่องในโลกของความฝัน นอกจากนี้ยังมักเกิดภาพหลอนในขณะที่ตาของคุณเปิดอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงนะ แต่มันน่ากลัวมากๆเลย และเราขอเลือกฝันร้ายที่เราสามารถตื่นขึ้นมาและรับรู้ได้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันดีกว่า Sleep Paralysis หรือผีอำจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผีหรือปีศาจตามมาหลอกมาหลอนคุณมันคือการที่สมองถูกขัดจังหวะในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับเหมือนร่างกายหลับแล้วแต่สมองยังไม่หลับสมองเลยส่งสารเคมีบางอย่างทำให้ร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้และนี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงขยับตัวไม่ได้หรือแม้กระทั่งเปล่งเสียงออกมาไม่ได้และมีอาการหายใจลำบากเหมือนมีคนมานั่งทับบนหน้าอก แล้วผีอำเนี่ยมันมีจริงไหมก็เวลาที่หายใจไม่ออกก็เห็นชัดๆว่ามีผู้หญิงมานั่งทับที่หน้าอกแล้วมันไม่ใช่ผีอำตรงไหนเพราะเวลาที่กึ่งหลับกึ่งตื่นสมองทำงานแล้วแต่ร่างกายยังไม่ทำงานซึ่งงานวิจัยพบว่ามันเกิดจากความกลัวและคิดไปเองในขณะนั้นเพราะตอนนั้นสมองทำงานแล้วแต่ตัวขยับไม่ได้ก็คิดซ้ำๆเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันต้องเป็นผีแน่ๆผีแน่ๆสุดท้ายก็สร้างภาพเสมือนจริงขึ้นมาซึ่งที่จริงแล้วภาพที่สร้างขึ้นมาในแต่ละวัฒนธรรมก็ต่างกันออกไปที่อเมริกาจะเห็นเป็นแม่มดที่ญี่ปุ่นจะเห็นเป็นปีศาจและที่ไทยแน่นอนหญิงสาวผมยาวปกคลุมใบหน้า เราจำเป็นต้องเลี่ยงไม่อธิบายลงลึกในเรื่องนี้เนื่องด้วยมีความซับซ้อนอย่างมากทั้งนี้ส่วนที่แย่ที่สุดของ Sleep Paralysis ก็คือมันทำให้เกิดอาการวิตกกังวลอย่างหนักในครั้งต่อไปที่คุณจะนอนหรือพยายามข่มตาหลับเพราะความกลัวที่เห็นหรือรู้สึกถึงวิญญาณร้ายซึ่งจริงๆมันควรจะไปทำอย่างอื่นและเลิกยุ่งกับคุณสักทีแต่โชคยังดีที่มีบางอย่างที่สามารถช่วยลดอาการเกิดของ Sleep Paralysis ได้แม้จะไม่สามารถทำให้หายไปได้ทั้งหมดเนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ข้อแรกเลิกนั่งอยู่หน้าทีวีหรือจอคอมจนดึกซีรีส์เรื่องโปรดและรายการสุดมันของคุณไม่ต้องฝืนดูให้มันจบงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการอดนอนเป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อ Sleep Paralysis ดังนั้นค่อยเก็บไว้แอบดูสักตอนตอนที่ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดไม่ต้องอายหรอกทุกคนก็ทำกันทั้งนั้นข้อ 2 ลองนอนตะแคงนักวิจัยได้ค้นพบว่า Sleep Paralysis เกิดขึ้นบ่อยที่สุดเวลาที่เรานอนหงายซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้เราเจอวิญญาณร้ายเพื่อนเก่าของเราอีกเพราะฉะนั้นนอนหันหลังให้มันเลยซะดีกว่านอกจากนี้อาการทางจิตอย่างไบโพล่าโรคลมหลับและการใช้สารเคมีบางชนิดก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องดังนั้นพยายามอยู่ให้ห่างจากยาด้านมืดทั้งหลายเอาไว้มันไม่คุ้มค่าให้เจ้าผีร้ายเพื่อนเก่ามาเยี่ยมหรอก บางทีส่วนที่น่ากลัวที่สุดของ Sleep Paralysis ก็คืออาการวิตกกังวลที่เกิดขึ้นมันมักก่อให้เกิดปัญหายาวเป็นหางว่าวซึ่งทำให้ชีวิตเรายุ่งยากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วหากคุณกำลังรู้สึกวิตกกังวลมากๆเรื่องการนอนจนคุณกลายเป็นประภาคารที่คอยส่องไฟยามค่ำคืนโดยไม่ยอมหลับยอมนอนเป็นผลให้คุณอ่อนล้ามากในช่วงกลางวันคุณควรจะไปปรึกษาแพทย์จึงจะดีที่สุด รู้อย่างนี้แล้วไม่ต้องกลัว เพราะว่าผีอำมันไม่ใช่ผี มันคือสมองคิดไปเองในขณะที่เรากำลังเคลิ้มหลับ กำลังจะหลับลึกอยู่แล้ว แต่สมองดันไม่ยอมหลับตาม เลยส่งสารเคมีไปที่ร่างกาย ทำให้ร่างกายขยับไม่ได้ ทั้งเสียงผีที่ได้ยิน ทั้งแรงกดระหว่างหน้าอก ภาพหลอนเห็นผีที่เกิดขึ้น ความจริงแล้วเป็นแค่ความคิดที่สร้างขึ้นมา และถ้าหากคุณอยากหลีกเลี่ยงมัน ให้พยายามนอนตะแคง ไม่ใช้สารเสพติด และพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ เพียงทำขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้ก็จะช่วยลดภาวะการเกิดของ Sleep Paralysis และไม่ต้องกลัวว่าหลับครั้งต่อไปแล้วจะเห็นผีอีก
ขอบคุณที่รับชม คุณอาจไม่รู้ว่า Minute Video ก็คือนิตยสารฟรีออนไลน์ที่ผลิตวิดีโอเจ๋งๆ สร้างความสุขและเนื้อหาสาระให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ชมมีความสุขมากขึ้น และหากบริษัทของคุณมีแนวคิดเดียวกัน ที่อยากให้ผู้คนมีความรู้ ความสุข และมีการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจต้องการมาเป็น partner กับเรา หรือต้องการมาเป็นสปอนเซอร์ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ผู้ชม เพราะกว่าจะเป็นวิดีโอหนึ่งตัวให้ท่านผู้ชมได้ชม แอดและทีมหมดค่ากาแฟและไอศครีมเป็นแสนๆ รักแอด สงสารแอด อยากมาร่วมทีม หรือสนับสนุนแอด ส่งข้อความหรือโทรหาแอดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0910212124 โทรมานะคะ แอดอยากคุยด้วย